ทะเลนะครับก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มักจะมีเรื่องราวฉาวโฉ่เกี่ยวกับการกลืนเอาผู้คนลงไปหรือว่าเรือลงไปทั้งลำก็ยังมีเลยนะฮะ และหนึ่งในสถานที่อาถรรพ์ที่สุดก็คงจะไม่พ้นกับสามเหลี่ยมปีศาจครับที่ได้ขึ้นชื่อเรื่องการกลืนยานพาหนะทุกอย่างที่ผ่านมาบริเวณนี้ไปมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าครับ อะไรกันคือสาเหตุหลักของกับดักใต้ท้องทะเลแห่งนี้แล้วมันยังจะมีอะไรที่เพื่อนๆยังไม่รู้จักกันอีกหรือไม่เราก็มาฟังกันกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เลยครับ คาดว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับคงจะเคยได้ยินเรื่องราวหลากหลายเกี่ยวกับสามเหลี่ยมนี้มาละไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่พูดถึงมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวการเคลื่อนย้ายผ่านกาลเวลาหรือว่าสัตว์ประหลาดอะไรในท้องทะเลก็ตามนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเรามาลองมองในโลกความเป็นจริงกันหน่อยดีกว่าว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่แล่นผ่านมาบริเวณนี้เนี่ยได้หายสาบสูญไปอย่างลึกลับจนกระทั่งสถานที่มันได้รับขนานนามว่าสามเหลี่ยมปีศาจครับ หนึ่งในทฤษฎีที่คาดว่ามันน่าจะเป็นไปได้แล้วก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับก็คือทฤษฎีของก๊าซมีเทนนะเมื่อพูดถึงก๊าซมีเทนแล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายคนคงอาจจะเคยได้ยินผ่านหูในวิชาวิทยาศาสตร์กันบ้างใช่ไหมครับแต่แบบคงลืมไปแล้วแล้วมันคืออะไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวแอดจะมาทบทวนให้นิดนึงแล้วกันนะครับไม่งั้นคงจะไม่เข้าใจเรื่องที่เล่าก๊าซมีเทนนะครับก็เป็นหนึ่งในก๊าซที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นแต่ว่ามันเป็นก๊าซที่แบบไวไฟมากครับดังนั้นนะครับมันจึงมักจะถูกนำมาเป็นเชื้อเพลิงอยู่บ่อยๆซึ่งที่มาของก๊าซเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดมาจากซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยหรือว่าในตดฮะใช่แล้วในตดของเราก็มีก๊าซมีเทนเช่นกันครับ แต่ถ้าว่าที่เยอะกว่าตดของเรานะครับก็คือตดของวัวฮะซึ่งจะมีก๊าซมีเทนเนี่ยเยอะเป็นพิเศษใครอย่าได้ลองเอาไฟไปจุดตอนที่วัวมันกำลังตดอยู่นะมันเคยรุนแรงขนาดระเบิดทั้งโรงนามาแล้วก็มีนะครับนอกจากตดแล้วนะครับมันก็ยังมีพวกบ่อถ่านหินบ่อก๊าซธรรมชาติครับที่อยู่ใต้มหาสมุทรอีกซึ่งเวลาที่ก๊าซเหล่านี้ถูกปล่อยขึ้นมาด้านบนนะครับมันก็จะทำให้ความหนาแน่นของน้ำเนี่ยนะครับเปลี่ยนไปก่อให้เกิดเป็นพวกคลื่นอะไรแปลกๆพวกนี้ฮะซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรือที่แล่นบริเวณนั้นนะครับได้ถลำจมลึกไปใต้ผืนน้ำเลยทฤษฎีนี้นะครับจริงๆมันก็มีมานานมากแล้วแหละแต่ว่ามันเพิ่งจะได้รับความสนใจในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับเมื่อมีอาจารย์คนหนึ่งของมหาลัยลีดส์ที่ประเทศอังกฤษฮะได้หยิบมันมาเป็นหัวข้อในการเลคเชอร์แล้วเขาก็ยังบอกอีกนะครับว่าก๊าซมีเทนที่มันผุดขึ้นมาจากใต้ท้องน้ำเนี่ยถ้ามันมีจำนวนมากจนสามารถเล็ดลอดออกมาเหนือน้ำได้นะครับเวลามันผุดโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะสามารถโผล่ขึ้นมาได้แบบเป็นลูกไฟดังนั้นเองนะครับวัตถุดิบที่อยู่บนท้องฟ้าอย่างเครื่องบงเครื่องบินอะไรเนี่ยก็อาจจะติดไฟได้ซึ่งก็เป็นสาเหตุของการตกของเครื่องบินนะครับนอกจากการจมไปของเครื่องบินและเรือแล้วเนี่ยไอ้ลูกไฟที่มันผุดขึ้นมานะครับก็ยังสามารถใช้อธิบายสาเหตุในการที่เขาจะมองเห็นแสงประหลาดแสงไฟอะไรบนท้องฟ้าได้หรือที่คนจะเข้าใจผิดว่ามันคือ UFO นั่นเองฮะซึ่งมันก็ดูเป็นทฤษฎีที่มีความเป็นไปได้สูงนะครับแต่ถึงกระนั้นก็ตามครับมันก็ยังมีคนที่ออกมาแย้งอยู่บอกว่าจริงอยู่ที่ก๊าซมีเทนเหล่านี้เนี่ยมันมีอยู่ในใต้มหาสมุทรก็จริงแต่ทว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากในบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้านะและถึงแม้มันจะเยอะแยะยังไงก็ตามนะไอ้ก๊าซที่มันผุดขึ้นมาเหนือน้ำได้เนี่ยมันก็ต้องผ่านชั้นตะกอนหลากหลายชั้นไหนยังต้องมาผ่านชั้นน้ำอีกซึ่งกว่ามันจะเดินทางขึ้นมาผุดบนผิวน้ำได้นะครับมันก็จะต้องผ่านระยะทางมากกว่าเจ็ดร้อยเมตรเลยทีเดียว สรุปง่ายๆก็คือพลังแห่งก๊าซนี้นะครับถึงแม้มันจะมีแสงแงนุภาพอะไรร้ายแรงขนาดไหนแต่พอมันโผล่ขึ้นมาได้บนน้ำปุ๊บเนี่ยมันก็จะอ่อนแรงเกินกว่าที่จะทำร้ายเรือหรือเครื่องบินได้ฮะและที่สำคัญนะครับไอ้สามเหลี่ยมปีศาจที่เราเข้าใจกันเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่สามเหลี่ยมนะหลายๆคนคงจะงงอ้าวแอดชื่อมันก็บอกอยู่ไม่ใช่เหรอว่าเป็นสามเหลี่ยม มันก็จริงนะฮะคือเวลาเราไป search รูปภาพดูตามเน็ตเนี่ยมันก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การกะระยะคร่าวๆเท่านั้นครับไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่าอาณาเขตของสามเหลี่ยมนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่ไหนมันอาจจะเป็นรูปยึกยือยึกยือแทนกันเป็นรูปสามเหลี่ยมก็ได้แต่ว่ามันคงดูไม่เท่จำไม่ได้ไงคนก็เลยแบบตีความมันเป็นสามเหลี่ยมเอาซะเลย และด้วยความที่ว่ามันไม่มีอาณาเขตที่แน่นอนแบบนี้เองเนี่ยแหละครับก็เลยทำให้ไม่มีแผนที่ที่ไหนเนี่ยเขาเอาไปเขียนมันแบบเป็นทางการจริงๆเลย แต่ถึงแม้ว่ารูปร่างมันจะเป็นยังไงก็ตามนะครับสิ่งที่แน่ๆเลยก็คือมันใหญ่มากหลายๆคนเนี่ยเห็นรูปภาพสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าจากในรูปภาพก็คงจะคิดว่ามันมีขนาดที่แบบไม่เท่าไหร่แล้วมั้งฮะใช่ไหม แต่ว่าขนาดของมันจริงๆนะครับมันได้กินเนื้อที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นตารางกิโลเมตรเลยทีเดียว คือถ้าจะพูดแบบให้เห็นภาพก็คือมันใหญ่กว่าประเทศไทยสองประเทศรวมกันเสียอีก ก็ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมมีหลายๆคนเนี่ยมักจะไปหลงทางในสามเหลี่ยมนั้นแต่ถึงแม้ว่าอาณาเขตของพื้นที่นะครับยังจะเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่ามันจะกินเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่อะไรก็ตามนะครับสิ่งที่แน่ๆเลยก็คือบริเวณใต้มหาสมุทรนั้นเนี่ยมันมีความลึกแล้วก็ความแปลกประหลาดมากคือสภาพใต้น้ำนะครับมันจะหลากหลายพอสมควรเลยบางเนื้อที่นี่ก็เหมือนกับพื้นทรายเรียบๆแต่บางพื้นที่นี่อยู่ๆก็ลุบลงไปเป็นหุบเหวเลยนอกจากนั้นบางที่ก็ยังมีคลื่นใต้น้ำที่แบบเชี่ยวเป็นแรงสุดๆด้วยครับด้วยเหตุนี้เองนะครับมันก็เลยทำให้การค้นหาซากของสิ่งของที่จมลงไปในบริเวณนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรือหรือว่าเครื่องบินนะครับเป็นไปได้ด้วยความยากลำบากมากคือมันอาจจะจมลงไปในที่ที่หนึ่งเสร็จแล้วก็โดนกระแสน้ำเนี่ยพัดไปไกลเป็นกิโลเมตรเลยก็มีฮะ นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังเป็นอันตรายต่อพวกเครื่องบินที่บินมาจอดอย่างฉุกเฉินบริเวณผิวน้ำด้วยคือจอดบนผิวน้ำปุ๊บก็อาจจะโดนพัดชู่ไกลไปเป็นโยชน์เลยก็ได้ แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับทางกองทัพเรือของสหรัฐเนี่ยก็ได้บอกว่าบริเวณที่แห่งนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยก็เป็นเพียงแค่ทะเลธรรมดาเท่านั้นแหละสิ่งที่พอจะดูใกล้เคียงกับอาถรรพ์มากหน่อยก็คงจะเป็นเพียงแค่สภาพอากาศที่แบบบ้าคลั่งซึ่งมันก็มักจะมีพายุเกิดขึ้นบ่อยๆในที่นี้แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยครับแล้วพายุบางลูกเนี่ยมันก็รุนแรงมากขนาดที่แบบโบกเครื่องบินให้ตกลงมาข้างล่างได้แบบสบายเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าเรือหลายๆลำหรือว่าเครื่องบินเนี่ยที่มันได้หายไปก็คือโดนไอ้พวกพายุพวกนี้แหละมาโบกให้ลงทะเลไปครับแล้วเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าถ้างั้นทำไมเราไม่มาวิจัยกันเลยล่ะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันมีเรื่องลึกลับอะไรอยู่จริงๆแล้วหรือเปล่านั่นก็เป็นเพราะว่าถึงแม้ว่าเรื่องนี้มันจะดังนะครับมันก็จะดังอยู่แค่กับผู้คนที่สนใจในเรื่องลึกลับเท่านั้นแหละครับถ้าเป็นพวกนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยหรือว่ารัฐบาลอะไรเนี่ยเขากลับมองว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลไม่มีทฤษฎีที่สามารถอธิบายต้นสายปลายเหตุได้ ก็จึงเห็นว่าทำไมแผนที่หลายๆแผนที่นะครับจึงไม่มีสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเขียนอยู่ในแผนที่เลย แล้วอย่างนี้เรื่องราวนี้มันมีที่มาที่ไปจากไหนล่ะก็ต้องบอกว่าเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นการหายไปของเรือหรือเครื่องบินที่เราได้ยินมานะครับมันจะเป็นเรื่องราวแนวนิยายหรือว่าทฤษฎีสมคบคิดที่คิดขึ้นมาจากความมโนของคนเสียมากกว่าแล้วพอมันมโนไปนิดๆมโนไปหน่อยๆสื่อต่างๆก็เริ่มเอาไปตีความกระจายตามแบบทีวีสารคดีอะไรพวกนี้คนก็เลยเชื่อกันครับว่าข้างใต้ท้องทะเลแห่งนั้นเนี่ยมันจะต้องมีอะไรแปลกๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นสุสานเรือเอเลี่ยนหรือว่าพวกสัตว์ประหลาดใต้ท้องทะเลครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่พวกเขาเนี่ยไม่ค่อยจะรู้กันหรือว่าเรียกว่ารู้แล้วแต่อาจจะไม่อยากรับรู้เสียมากกว่า ก็คือบริเวณสามเหลี่ยมปีศาจนี้นะครับมันเป็นสถานที่ที่มีการสัญจรไปมาของเรือท่องเที่ยวหรูแล้วก็เรือส่งสินค้าอย่างมากเลยนอกจากนั้นมันก็ยังเป็นเขตที่มีจราจรหนาแน่นของเครื่องบินต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบเครื่องบินโดยสารอะไรเนี่ยแหละ แล้วพวกยานพาหนะเหล่านี้นะครับมันก็มักจะไปถึงที่หมายแบบไร้รอยขีดข่วนเสียด้วยอ่ะแล้วแบบนี้ไอ้เรื่องราวที่เรือหายสาบสูญแปลกประหลาดแบบนี้ใครเป็นคนคิดขึ้นมาล่ะประเด็นนะครับมันเกิดขึ้นมาจากบทความของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด วอน วินเกิลเมื่อประมาณยุค ห้าสิบ นะฮะ คือมันจะเป็นบทความที่พูดถึงเรื่องราวการหายตัวไปของเรือรบแล้วก็เครื่องบินรบในรูปแบบแปลกๆครับ ที่บอกว่าคนเนี่ยกำลังคุยวิทยุกับนักบินอยู่ อยู่ๆก็ขาดหายการติดต่อไปแบบดื้อๆ หรือบางที่ก็บอกว่าเครื่องบินที่ได้บินเข้าไปที่นี่นะครับ เรดาร์เนี่ยอยู่ๆก็จับเครื่องบินลำนี้ไม่ได้เลย เรื่องนี้เองครับก็เลยได้จุดประเด็นให้พวกผู้คนที่หลงใหลในเรื่องราวลึกลับต่างๆเนี่ยพยายามที่จะตีไข่ใส่สีกันแบบมันเลยฮะ แล้วพอทีนี้เนี่ยมีเครื่องบินอะไรแปลกๆมาบินหายบริเวณนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วพื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่อาถรรพ์ไปบินผ่านมันทำไม ซึ่งเอาจริงๆนะครับไอ้จำนวนอุบัติเหตุที่มันได้เกิดขึ้นจากเครื่องบินหายแบบไม่ทราบสาเหตุในบริเวณนี้เนี่ยมันมีจำนวนไม่ค่อยต่างอะไรกับที่อื่นเลยนะครับว่ากันว่าในตลอดหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรที่หายไปแบบไร้ร่องรอยก็ประมาณแค่ หนึ่งพัน คนเท่านั้นเองซึ่งจะมาคิดเป็นตัวเลขเฉลี่ยต่อปีก็คือปีละประมาณสิบคนนะฮะเอาจริงๆมันน้อยกว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนเสียอีก แต่ถึงแม้จะพูดอย่างนี้ก็ตามนะครับมันก็จะมีคนบางกลุ่มที่เขาเชื่อในเรื่องลึกลับอะครับพยายามที่จะโยงเรื่องราวเหล่านี้ไปเขาโยงไปไกลถึงขนาดแบบว่าไปหาบรรพบุรุษที่ตายแล้วในอดีตก็มีคือเขาบอกว่าบุคคลแรกที่มีการค้นพบสามเหลี่ยมปีศาจแห่งนี้แล้วก็ได้มีการบันทึกเอาไว้นะครับก็คือป๋าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสผู้ที่ได้ค้นพบอเมริกาครับคือป๋าเนี่ยแกได้บันทึกเรื่องราวเอาไว้ในสมุดการเดินทางของป๋าแกเป็นเรื่องแปลกๆอยู่สองเรื่องก็คือในปี หนึ่งสี่เก้าสอง นะครับได้กล่าวถึงช่วงเวลาที่ป๋าคริสโตเฟอร์เนี่ยกำลังแล่นพาลูกเรือของเขาข้ามอาณาเขตสามเหลี่ยมปีศาจนี้อยู่โดยบอกว่าเข็มทิศทุกอย่างที่ป๋าแกได้พกมาในเรือเนี่ยเกิดอาการผิดเพี้ยนปกติครับใช้ไม่ได้ส่วนเรื่องที่สองก็ดูเป็นเรื่องเหลือเชื่อกว่าเรื่องแรกก็คือในระหว่างที่กำลังแล่นเรืออยู่นะครับเขาก็ได้เห็นเสาเพลิงฮะซึ่งอยู่บนฟากฟ้าเนี่ยกำลังลุกไหม้อย่างน่ากลัวเลยแต่ถ้าจะให้เราตีความแบบคนยุคนี้แล้วมันก็คงจะเป็นพวกอุกกาบาตมั้งฮะที่มันได้ตกมาบนโลกซึ่งเวลามันตกมานะครับหางมันก็จะยาวเป็นเหมือนหางไฟเลยทีเดียวนอกจากนั้นนะครับพอมันตกมาถึงพื้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีแสงวาบเป็นแสงวาบแปลกๆฮะก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยมโนไปว่ามันต้องเป็นสิ่งลี้ลับที่มาจากต่างดาวแน่หรือไม่เฮียโคลัมบัสแกก็อาจจะไปเห็นกับก๊าซมีเทนที่ได้ลอยขึ้นมาเหนือน้ำคือที่แอร์ได้อธิบายไปในตอนแรกนะฮะ แต่นั่นก็ตามครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมายืนยันว่าสามเหลี่ยมแห่งนี้เนี่ยข้างใต้แล้วจริงๆมันมีอะไรน่าพิศวงน่ากลัวหรือเปล่าเอาจริงๆบางคนที่เชื่อในกลุ่ม UFO เนี่ยเขาก็เชื่อว่าการที่ป๋าโคลัมบัสได้เห็นพวกนั้นเนี่ยมันไม่ใช่สามเหลี่ยมอาถรรพ์หรอกแต่มันเป็น UFO แม่โคลัมบัสนี่คือจะค้นพบทุกอย่างเลยหรือไงทั้งทวีปอเมริกาสามเหลี่ยมปีศาจ UFO อ๋อนอกจากนั้นยังมีเรื่องที่ป๋าแกได้ค้นพบนางเงือกด้วยนะถ้าใครสนใจนะครับลิงก์ก็อยู่ที่ด้านล่างเลยสำหรับคนที่มี fan art นะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้เนี่ยแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย